นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ กูอย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
เออทีนี้ควายเราขี่ได้ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วยฮ่าฮ่ามีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควายมีงานแต่งงานใครก็แกงควายจูเนอร์เลี้ยงแขกกูถามหน่อยดิ แกงได้เหรอควายจูเนอร์
แกงได้แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้แม่มึงกินเปล่าอะ
ดูหน้าแม่ผม เกลียดจริงๆกูพูดตามความเป็นจริงตามเหตุผล
ก็เหตุผลของกูก็แกงได้
แกงได้จริงแต่ไม่มีใครกิน ควายเรานี่แกงแล้วมีคนกินแต่รถมึงอะแกงแล้วไม่มีคนกินควายเรากินได้แต่รถมึงแกงแล้วกินไม่ได้
กินได้
ใครกินล่ะรถอะ
สนิม ไม่ต้องแกงลองตั้งตาขวนไปดูสักสามเดือนเนี่ย ว่าไงยอมแพ้
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กูถือว่าควายสามารถรักษาชาติประเทศนี้เอาไว้ได้ สมัยยุคบางระจัน ฮะสมัยยุคบางระจันนายทองเหม็นเป็นวีรบุรุษแห่งค่ายบางระจันเขาขี่ควายไปยิงพม่า ขี่ควายไปยิงพม่า
ให้ดังกว่านี้ไงพม่ามาลายโรงไม่ต้องแสดงอ่ะ กูบอกว่าได้ตายมึงหาว่าสามพรานนี่ไม่มีพม่าเหรอ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก รู้ไหมมาเลี้ยงหมูอยู่เยอะ
ใครอ่ะ
พม่าเนี่ย มึงดูอะ ขายของในวัดก็ยังมีเลยพม่า กูไปซื้อกว่าน้องเป๊ปซี่ขวดพม่าว่า
พี่ขาพี่อาครัวหยาครัวเล็กคะ
อะไรอะนายจงอ่าง
ถามว่าขวดใหญ่ขวดเล็กพม่า แล้วกูถามนี่ทำไมต้องไปรบราฆ่าควันไปเกลียดพม่าเรื่องอะไร อย่าลืมว่าต่อไปเข้าสู่อาเซียน สิบประเทศเปรียบเสมือนรวงข้าวสิบรวง เรามารวมกอรวมใจกัน ให้กับทวีปอื่นเขาได้เห็นว่าคนทวีปเอเชียเรามีความ พร้อมปลองดองพร้อมจะเดินหน้าเข้าสู่อาเซียนไปด้วยกันแล้วจะไปทะเลาะกันทำไม ถามดูพม่าก็คนเขาก็มีชีวิตจิตใจ
แต่มึงไม่คิดเหรอพม่าเคยทำลายคนไทย
ทำลายเมื่อไหร่
สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยา พม่ามาตีกรุงศรีจนแตก กูถามดูที่กรุงศรีอยุธยาแตก กรุงศรีอยุธยาได้แพ้พ่ายเพราะอะไร
เพราะพม่าปอกข้าว
กูไม่เถียงแล้วเราการเร็วทีแล้วกู กูยอมแพ้ควายกูสู้รถยนต์มึงไม่ได้ แต่ลูกกูไม่เคยหนีตามผัว
เอาอีกแล้ว ไปเรื่องควายจะไปเอาเรื่องโน้นอีกแล้ว
ลูกกูแต่งงานทั้งหมด ลูกของผมบอกให้พี่น้องชาวไร่ขิงได้รู้ว่าลูกสาวผมสี่คนแต่งงานทุกคน แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำอย่างนี้สิบน
ลูกผมตามผัวตามผัวทั้งนั้นไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงานจริงๆยอมรับหนีตามผัวทุกทั้งนั้นเลยแต่มันตามครั้งเดียวต่อวันน่ะ
อ้าว ไม่อยากได้ยอมแพ้กันแหละ
นี่นายบอกล่าเป็นคนกลางเจ้ากระหม่อมคนกลาง อยู่น้อยโยกระเดเจโอ้ เห็นว่าคนกลางกระเดเจนหวือตายไม่ครับคือไม่
พอนะมึงพอเลย กูถามจริงมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าเป็นคนไทยอย่าดูถูกควาย ควายมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษควายมีมาตั้งแต่ยุคสมัยที่เรายังไม่เกิดเพราะฉะนั้นรถยนต์จะต้องมาแข่งไม่ได้กับควายควายจะต้องมีค่ากว่ารถยนต์
นี่เออ
มึงอย่าลืมว่าควายมาก่อน
ควายมาก่อนก็รถแซง ถ้าแวะริมหญ้าอยู่แน่นอนกูแซง
มันไม่ได้มาแบบนั้นแต่มันเกิดมาก่อนมีมาก่อน เพราะฉะนั้นขาควายนี่มีค่ากว่ารถยนต์
พอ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 ไม่ต้องพูด ควายมีค่ากว่ารถยนต์ไปพูดกับใครใครก็ไม่ยอมรับกูเห็นแต่ในคอนถมมีแต่โชว์รูมโตโยต้าถ้าควายมีค่าเลยทำไมไม่เปิดโชว์รูมควายกันล่ะ ฮะ ฮะ ทำโปรโมชั่นไปเลยดาวเก้าสิบเก้าบาทพร้อมเจาะจมูก นะ และต่อไปปั๊มน้ำมันเราเปลี่ยนเป็นปอตอควาย จำหน่ายหญ้าคาเก้าห้าเบนซินนะ แล้วที่วัดมันกว้างกูขอซื้อสักสองไร่ไว้เปิดคาแคควาย ไว้อัดฉีดตูดควายนะ นะกูถามดูดิ พูดออกมาได้ควายมีค่า
นี่ทำไม แสดงว่ามึงไม่นึกถึงบรรพบุรุษมึงอย่าลืมว่าคนไทยในสมัยยุคไหนก็ตามแต่มีค่า ก็นับถือควายคนไทยได้กินข้าวเพราะควาย มึงรู้หรือเปล่าคนไทยได้กินข้าวเพราะควาย
เป็นไงควายหุงให้กินเหรอ กดหม้อเป็นเหรอควายฮะ ฮะ
ไม่ได้กดว่าอยู่กู กูเกลียดจริงไอ้เหี้ยแม่ง กูดูถูกควายไอ้สัตว์นี่กูเกลียด เวียนถ้ากูสู้แล้วกูต่อยมึงแล้ว นี่กูไม่สู้ อย่าร้องนี่เจ้าของควาย
เก่งมาจากไหนควายมีค่ากว่ารถ
มึงเรามาคิดถึงข้อเปรียบเทียบ มึงอย่าลืมว่าควายมีคุณค่าไม่งั้นกรุงเทพก็จะตั้งสะพานควาย
เคยมีควายได้ขึ้นไปเดินเหรอ กูเห็นแต่รถ ก็ตั้งชื่อหลอกให้ควายดีใจนะไอ้เหี้ย กูไม่เห็นควายไปเดินสักตัว ควายมีขา
กูควายเป็นของคู่บ้านคู่เมือง มึงอย่าลืม ควายกูมีคุณสมบัติหลายอย่าง หนึ่งขี่ได้
แต่รถกูอะรุนเหรอ ของเราก็ขี่ได้ ฮะเห็นไหม ทีนี้รถเรานี่เร็วด้วย ไปเชียงใหม่เนี่ยสิบสองชั่วโมงถึงควายมึงเดินมาปีครึ่งก็ไม่เจอ รู้ไหมฮะ
ก็ได้ดิควายควายกูมันไม่กินมันนี่ไอ้รถยนต์มึงมันกินมันควายเรามันไม่กินมัน
ควายมึงไม่กินมัน
เออ
มึงลองปลูกสักสิบไร่ดิ แล้วปล่อยควายไม่แดกหมดร่องกูให้ควันน่องกูเลย ฮะกูถามดูดิ
มันพูดเหี้ยอะไรเลยกูเกลียด กูโอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยกู นี่ถ้ากูสู้กูต่อยแล้วนี่
เมียหลวงห้าปีแต่ดูหน้าตาเมียหลวงจะแก่กว่าเยอะ
ทำไม
เครียด
เครียดเรื่องอะไร
เครียดเสียดายกลัวคนอื่นจะแย่งผัว ให้เราเป็นเมียน้อยเราไปเสียดายอะไรเขาแย่งก็เอาไปที่ไม่ใช่ของกูกูก็ขโมยเข้ามา ไม่ดีกว่า ทีนี้เป็นเมียน้อยได้เปรียบผู้ชายเวลาไปบ้านเมียน้อยนี่ไปตอนร่างกายเต็มแรงใบแดงเต็มกระเป๋า เวลากลับมาหาเมียหลวงกลับมาตอนหมดแรงใบแดงแห้งกระเป๋าข้าวกินไม่ได้ไข้เดินไม่รอดเส้นเลือดขอดสมองแตกตาย ไม่ดีกว่า ฮะกูถามนี่ มีความสามารถจะไปคิดอะไรมากมาย เพราะนั้นลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อน จริง เออ ลูกเราถึงแม้จะหนีตามผัวก็ไม่เกี่ยวไปดูที่หน้าบ้านที่จอดอยู่คันล้านกว่านะเพื่อน
รถอะไรอ่ะนายจงอาง
คอเทนเลอร์ทั้งนั้นแหละ
คอเทนเลอร์เนี่ยมันแบบไหนอ่ะ
มันคล้ายๆกับ ซี อาร์ วี มันเจ็ดที่นั่ง
เขาเรียกฟอร์จูเนอร์คอนเทนเนอร์ก็ทุกปูน
ไม่รู้ไม่เคยสร้างลูกเขยซื้อให้ เออ
ได้ขี่ไปไหนมั่งฟอร์จูเนอร์
ไม่ จอดไว้แลจอกคุณ ลุกขึ้นตอนเช้านั่งกินกาแฟหน้าบ้านเปิดนั่งดูจกรถไอ้คนข้างบ้านมันอิจฉาให้ตายสักราย นี่เออ กูไม่เกี่ยวเข้าไปนั่งในรถพอใครขี่รถเครื่องผ่านลงกระจกแล้วเอาคอออกมาได้ตะโกนเอ้ยเราได้มีรถคันล้านกว่าเพราะลูกเราหนีตามผัว วันก่อนเกือบตาย
ทำไม
กระจกหนีบคอ นั่นเออลำบาก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากได้ลูกมึงอะแต่งงาน
แต่งงานไว้
เจ้าบ่าวอยู่ไหน
ลูกเขยอยู่อุดรธานีนั่น
อ๋อได้แควนอยู่อีสาน
เออ
อ๋อแล้วมาเจอกันที่ไหน
ก็ได้เจอกันที่ที่บ้านก็มาพบมาเจอกันลูกเราก็รักกันลูกฉันไปอยู่อีสานแม่ยายก็รัก ไปดูดิแม่สามีเป็นห่วงเขาให้ควายเป็นฝูงฝูงเลยนอนลูกเราแต่งงานเห็นไหมมีเกียรติมีควายเป็นฝูงฝูงนอน นอน อ่าแล้วลูกมึงตามผัวนี่มีควายสักตัวไหมอ่ะนอน
ลูกกูมีควายจูเนอร์อยู่แล้วเรื่องอะไรไปขี่ควายอ่ะดาน ดาน ไอ้
ไอ้ควาย
มีควายตัวหนึ่งมันโม้เหมือนมีทอง มึงขี่มาเที่ยวไร่ขิงมั่งนะควายมึง กูชนกับควายจูเนอร์เขาหักที ก็ควายแค่ควายมึงจะมาโม้ทำไมควายพิเศษตรงไหนอะฮะ มันดีนักเออควายของกูคันล้านกว่ากูยังไม่โม้เลยควายมึงตัวเท่าไหร่อะฮะไอพ่อตาควาย ฮะ มาโม้เรื่องควาย ก็แค่ควายเนี่ย
มึงพอ